ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับ และรอบนี้นะครับ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของจอห์นเดียร์กันบ้างนะครับ หลังจากที่อีกแบรนด์หนึ่งเขาเปิดตัวรุ่นใหม่แบบ minor change แล้ว ทีนี้จอห์นเดียร์ก็จะมาเปิดตัวในรุ่นใหม่ของ อัปเกรดดีกว่า ผมใช้คำว่าอัปเกรดดีกว่านะครับสำหรับรุ่น จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับ ซึ่งตอนนี้สเปคมันออกมาแล้ว เพราะว่าโบชัว มันออกมาแล้วครับ นี่โบชัว อันนี้ยังเป็นต้นแบบอยู่นะครับ โบชัวออกมาแล้ว ทีนี้เรามาดูพูดคุยถึงสเปคของ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันว้าวว้าวมากๆในที่นี้นะครับ มันจะว้าวอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปกันดีกว่านะ เราจะพูดกันถึงเรื่องของโดยรวมจากหน้าไปข้างหลังตามสไตล์ของผมก่อนนะฮะว่ารถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นั่นก็คือขนาด ห้าสิบ แรงม้า E ซึ่งเป็น E ตระกูลที่มันเป็นคานหน้าแบบตรง หรือคานหน้าระบบเปิดนั่นเองนะครับ จอห์นเดียร์ตัวนี้นะ บอกเลยว่ามันเป็นที่รอคอยมานานแล้วว่า ห้าสิบ แรงเมื่อไหร่มันจะมีคานตรงสักที ซึ่งผมบอกได้เลยว่าพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ย request รุ่นนี้กันเยอะมาก พี่น้องทางใต้คนไหนอยากเป็นคนแรกนะครับ สามารถจองไว้ได้ครับ สำหรับจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี คันแรกนะเดี๋ยวผมกับแทรกเตอร์โอมนะฮะจะเป็นคนไปส่งรถเองกับมือนะครับ ไปส่งตรงถึงกับ ลูกค้าคนแรกที่สั่งรถแทรกเตอร์รุ่นนี้เลยนะครับ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ห้าสิบ แรงม้าคานหน้าระบบเปิดนั่นเองนะครับ เรามาดูที่คานหน้าก่อน คานหน้าระบบเปิดตัวนี้ก็คือ แทบจะ เป็นคานหน้าที่ใช้กับ ห้า อี ทั่วไปเลย เท่ากันเป๊ะเลยครับ ตั้งแต่ ห้า อี ห้าสิบห้า ไปจนถึง ห้า อี เก้าสิบ แรง ดังนั้นผมบอกเลยว่าคานหน้าตัวนี้มันสามารถรองรับแรงรองรับการกระทำของแรงที่เกิดจากตัวรถเนี่ยได้ถึง เก้าสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียว สุดยอดของความแข็งแรงครับสำหรับคานหน้าจอห์นเดียร์ตัวนี้ยี่ห้อดาน่านะจ๊ะ และว้าวอีกอันนึงที่มันไม่แพ้กันเลยทีเดียวนั่นก็คือเครื่องยนต์ของจอห์นเดียร์ตัวนี้ มันเป็นเครื่องยนต์ สามศูนย์สองเก้า นะครับ สามสูบ สองพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเอง ห้าสิบ แรงม้า แต่สิ่งที่ว้าวและตกใจมากที่สุดในครั้งนี้นั่นคือเรื่องของแรงบิดของจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี คันนี้ ซึ่งมันมากกว่าจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ที่บอกว่ามากกว่านั้นเท่าไหร่ ซึ่งโบชัวมันออกมาแล้วว่าจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี คันนี้แรงบิดจะอยู่ที่นะครับ สองร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นเอง ซึ่งผมก็สงสัยแล้วก็แปลกใจเป็นอย่างมากทำไมมันถึงสร้างแรงบิดได้มหาศาลขนาดนี้ มันสร้างแรงบิดได้มากกว่าตัว ห้าศูนย์ห้าห้า อี ซึ่ง ห้าศูนย์ห้า อี จะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นิวตันเมตร แต่รอบเครื่องยนต์ก็สูงกว่าอีกนะ รอบเครื่องยนต์สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเมื่อผมกลับไปดูโบชัวของ ห้าสิบ แรงตัวปกตินะครับ ตัวปกตินะ แรงบิดมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่รอบ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที ชักสงสัยแล้วสิว่า ห้าสิบ แรงตัวนี้ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ตัวนี้มันจะแรงแค่ไหน แล้วกำลังมันจะเยอะแค่ไหน ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่แรงม้า อยากให้โฟกัสที่แรงบิดมากกว่า มันสูงถึง สองร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว ก็ อยากจะรู้เหมือนกัน แรงบิดสูงกว่า ห้าศูนย์ห้า ห้า อี กันเลย สูงกว่าเยอะด้วยนะ เพราะ ห้าศูนย์ห้า อี ที่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นิวตันเมตรแค่นั้นเอง นั่นแหละที่น่าสงสัย เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ สามศูนย์สองเก้า ตัว ห้าสิบ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบชาร์จอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะเซตเทอร์โบหรือเซตปั๊มหรือเซตอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบเหมือนกัน เพราะถ้าจะรู้ต้องเอาออกมาดู ต้องเอามาผ่าดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่บอกได้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ว้าวจริงๆนะฮะสำหรับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นั่นเองนะครับ อีกอันนึงเกียร์มันก็ออกมาแล้วครับ เกียร์ของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ก็ออกมาเป็นแล้วนะครับว่า สิบสอง เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าเกียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่เกียร์ของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยก็ยังเป็นเกียร์แบบ clutch shift นะฮะ ยังไม่ใช่เป็นแบบ Top Shaft Synchronize การเข้ากันความลื่นไหลของเกียร์เนี่ยจะสู้ Top Shaft Synchronize ไม่ได้ แต่มันก็ทดมาด้วยที่ว่าเกียร์หน้ามันเยอะกว่า แล้วก็เกียร์หลังที่เยอะกว่านั่นเองนะครับ สิบสอง หน้า สี่ หลัง ทีนี้มาถึงรอบ พี ที โอ ของ John Deere ห้าสิบ อี ก็ใช้กำลังของรอบ พี ที โอ ที่ต่ำกว่า ห้าศูนย์ห้าห้า อี ครับ เขาใช้เกียร์ พี ที โอ รอบของ ห้าร้อยสี่สิบ อี เนี่ยแค่หนึ่งรอบของเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันหกร้อย ของ ห้าร้อยสี่สิบ แบบธรรมดาก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ก็เกียร์ พี ที โอ เขาจะมีอยู่ สอง เกียร์นะครับของ John Deere นะ ห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ อี กับ ห้าสี่ศูนย์ ธรรมดานั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้เพิ่มมานั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยสามารถยกน้ำหนักได้เยอะกว่าเจ้าตัว ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี เนี่ยสามารถยกน้ำหนักได้ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ส่วน ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี สามารถยกน้ำหนักได้สูงถึง สองพัน กิโลกรัม ซึ่งเฮ้ย ยกได้เยอะกว่านั่นเองนะฮะ ก็คล้ายๆกันอะไรเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน แต่สิ่งที่จะต่างออกมานั่นก็คือเรื่องของยางนั่นเองครับ ยางเขาก็จะลดไซส์ลงมาหน่อยเพราะว่าขนาดแรงม้าของรถมันเล็กลง ดังนั้นยางหน้าของรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ไซส์ เก้าจุดห้า ขอบ ยี่สิบสี่ กับ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ และอีกอันนึงที่มัน อยากจะบอกถึงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับว่า John Deere ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยมันต่างจาก ห้าศูนย์ห้าห้า อี ห้าศูนย์หกห้า อี ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ยังไงอีกนะฮะ นั่นคือเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักของรถ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี โดยที่ไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือว่า สองตันหนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนมิติตัวรถทีนี้ มิติตัวรถของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ไม่นับยาง ไม่นับขนาดของกระทะล้อนะฮะ เท่ากันเลยกับ ห้าศูนย์ห้าห้า ไปจนถึง ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี เลยนะฮะ ทีนี้นะครับก็มาถึงเรื่องของราคาของเจ้าตัว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยมันจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมกำลังประเมินไว้นะฮะ เป็นราคาที่ผมประเมินเองนะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆนะฮะ เพราะว่า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี เนี่ยก็อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ ดังนั้นตัวของ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆ ผมขอไม่บอกแล้วประมาณแค่ไหน สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะจองรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี นะครับ ตอนนี้ที่ไทยไทยแทรกเตอร์เปิดรับจองแล้วครับ ท่านไหนอยากเป็นคนแรกนะครับ ผมนะฮะ Tractor BOYz กับแทรกเตอร์โอมนะครับ จะไปส่งรถเอง เพราะเราก็อยากจะไปทดสอบให้ดูหน้างานเหมือนกันว่าเจ้าตัว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี เนี่ยประสิทธิภาพมันจะแค่ไหน เพราะว่าแรงบิดมันสูงกว่า ห้าศูนย์ห้า อี อีก อันนี้เป็นที่น่าสนใจมากๆ ยังไงนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับ ฝากไปด้วยนะจ๊ะ เพจไทยไทยแทรกเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเร็วๆนี้เรามีแผนที่จะไปเปิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะฮะ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ ช่องของพวกเรานะฮะ ช่องของผม <laughs> ของเราไหนของผมนี่แหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า